สวัสดีครับยังอยู่กับช่อง กันเองกันเองสบายสบายเรียบง่ายกินง่ายนอนง่ายหลับง่ายนะครับ
เก็บหัวนี่มันเวลาลวกกิน อะไรหมูปิ้ง
นี่ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมูปิ้งรอบดึกนะครับ หมูปิ้งรอบดึก สูตรโบราณนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับจะหมดแล้วนะครับพี่น้อง ขายดิบขายดี ของมีคุณภาพนะครับ หมูปิ้งนุ่ม ละลายในปาก แซ่บนะครับหมูปิ้งนะครับหมูปิ้ง หมูปิ้งสูตรโบราณ
คุณยัง6 ไม้ใช่ไหม
ฮะ อะไร
6 ไม้ 6 ไม้เหลือ2หรือ3
6 ไม้ข้าวเหนียว3 8 ไม้ข้าวเหนียว2
7คนจะได้ไม่หลง
จะลงได้ไงจดไว้อยู่
1 3
หมดแล้วนะครับผมวันนี้ลงหมูไป7 กิโล แซ่บ ลูกค้าบอกว่าแซ่บกินร้านไหนก็สู้ร้านแม่สมจิตไม่ได้ สู้หมูปิ้งรอบดึกไม่ได้ แซ่บหลายแซ่บอีหลีเด้อ แซ่บกระดอกกระเดีย
มันก็แซ่บเหมือนกัน
คนขายก็เริ่มหิวแล้ว <laughs> เริ่มโหย หา เริ่มโหยแล้วเธอเริ่มโหยแล้ว มาดูกันว่าเธอกินอะไร ผัก น้ำพริกปลาทู แห้งๆ แซ่บๆแห้งๆน้ำพริกปลาทู นี่แซ่บอะไรเด้อ นี่ก็เป็นเวลาดึกแล้ว เที่ยงคืนกว่าจะตี 1แล้วนะครับ หมูปิ้งรอบดึก ถ้าไม่ดึก ไม่ขายนะครับ
มาให้8 ไม้แล้ว นะ8
นะเขาจองก็หมด
ไม่มีเอากี่ไม้ยังพอเหลือ ไม้ละ5 บาท
ไม้ละ5 บาทครับ
เหลือห่อ5 เท่าไหร่ดี10แถม1ข้าวเหนียวห่อละ5
มันเหลืออยู่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวที่เขาจองไว้แค่8ไม้ครบแล้วที่เหลือก็ ใครมาก็ได้กินใครมาก็หมด
ไม่ใช่14ไม้เหรอ
ถ้าพี่จะเก็บไปแล้วไง
ขอเก็บไว้แล้วใช่ป่ะ
เก็บไปแล้วครึ่งหนึ่ง
โอเค
เท่าไหร่ดีพี่มาว่ามา
10 ไม้ก็ได้
เอาเท่าไหร่ดี
10 ไม้ก็ได้
10แถม1
10แถม1 มีน้ำจิ้มด้วยเรียบร้อย
10 ได้ 11 ข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียว2 ห่อ
ข้าวเหนียวก็5 บาทร้อนๆนุ่มๆ
4 6 8อีก3ไม้ นี่8 แล้วแถม
โอ้ข้าวเหนียวยังเยอะอยู่
3ไม้แม่
เสร็จโจรพรุ่งนี้เช้าอีกแล้ว
ขายห่อละ5 บาท
เฮ้ย
เดี๋ยวขายสิขายทุนสิ
ผู้ช่วยผู้ดูแลธุรกิจ
ขายแล้วดอก ขาดทุนของซื้อของขายอ่ะ
เหรอ
2 ที่ 3ซื้อของขายมันไม่เป็น ไปด้วยน้องมัน8ไม้ใช่ไหม
เหลืออยู่
นี่ของพี่เขาขาดอยู่
ดีเก็บล้างดูดิ
ได้3
เก็บล้างเดี๋ยวคน
8 แล้ว
มาถามหาอีก
อีก3ไม้ของเขาที่เหลือให้เขาอีก8ไม้ที่เหลือก็ขายไป
ของเขาขาดกี่ไม้ดิ
ขาด 3
เหลืออยู่ตั้ง 10 กว่าไม้นู่น
10 แถม1
เหลือเยอะอยู่
ของน้อง8ไม้ที่เหลือก็จะได้คิดถูก ไว้หลาน4ไม้นะตอนเช้าเขาจะกินโรงเรียนเขาสั่งแล้ว จับก่อนนะกินข้าวเหนียวไปก่อน ร้อนๆก่อนนะ
เริ่มจะหิวแล้ววะ
เก็บถุงเนี่ยใส่กับข้าวเนี่ย
เอาจุดเยอะก่อน ของก็อร่อย
เริ่มจะหิวแล้วแม่
เนี่ย
แสดงว่าบ่แล้วดอกแนวนี้
เอาใส่ถุงเขาอ่ะ
แบบ ต้องมาหลับกับรีบนี่หวยออก
กี่ไม้ดิเจ้านี้กี่ไม้นะ
10ไม้
ขาด 3ไม้ขาด3ไม้
เล็ก
ส่งมา
10ไม้แม่
นั่นแหละมาแถม1ครบแล้ว
10ไม้แถม1ไม้ เป็นอะไรโทรศัพท์
ครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
นี่ก็เหลือ
ต่างกัน
เจ้านั้นแหละ
40 บาทจ้า ไม่แถมใช่ไหมเมื่อกี้แม่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมโอเคนะ3 6 7เลย
อืม อืม
อืม
เหี้ย
3 6
เสียใจแบงค์ใหญ่ก็บ่ได้
เฮียแล้ว
ไม่มีทอนไม่มีด้วย
โอ้ยแบงค์ใหญ่แท้
5 9 เอา กินจิ้มไปด้วยอ่ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
อุ้ยล่วงอีกแล้ว
ร่วงเลย ร่วงสั่งเลย
ร่วงบ่อยจัง
<laughs>
ของเขา8ไม้ส่งมา
8ไม้ที่เหลือของเรา
ของเด็กอ่ะ
เอาไว้มัน4ไม้
เออ
ที่เหลือของเรา
เดี๋ยวใครมาก็ขายไปเผื่อเขาไม่ได้กิน
โอ้ย
นี่แม่ยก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 
โอ้โหไฟลุก8ไม้แถมให้มันด้วยเป็น9ไม้เพราะมันซื้อเพื่อนมาด้วยแถมให้ไม้มันให้9ไม้
เทียบ
ไฟลุก
ขาประจำ
อ้วน อ้วนไม่มาเลย
ให้น้องเขา9ไม้ที่เหลือ น้องที่เหลือ
น้องตุ้ยนุ้ยไม่มาเลยอ่ะน้องตุ้ยนุ้ย
9ไม้ทำไมไม้ไม่พอแล้วตรงเนี้ย
ไม่พอแล้วหมดแล้วนี่ เพราะเธอมาโน่นตี 2
นี่กี่โมงอะ
เที่ยงคืนกว่าเอง
โอ้ยคนนี้เราหมดไวเว้ย
ก็ไหมผมมาเลยหมดไวไง
ไม่เกี่ยวกับฉันขายดีทุกวันอยู่แล้ว
เอาเมื่อคืนเท่าไหร่ เลิกเท่าไหร่ อย่าเถียง
ฉันไม่เถียงหรอกคือฉันใช้หน้าตาฉันขายดีอยู่แล้ว ฉันขายให้ทุกวัน เอ๊ะจะเหลืออยู่กี่ไม้วะ3 6 7 8 9
เหลือแค่
จะเหลืออยู่7ไม้
ฮะ
จะเหลืออยู่7ไม้
ข้าวก็มีนะครับ ข้าวเยอะด้วย
ข้าวเหนียวไง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเป็นกระสอบ
จะเหลือแค่7ไม้ที่กินได้ตอนนี้เพราะว่าเขาสั่งไว้มันจะหมด เหลือ7ไม้ที่กินได้4ของเขา9ไม้
ไม่หมดเร็วจังวันนี้ยาย
หมดเร็ววันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือลูกค้ามาอยู่
ลูกค้าเยอะ
หมดแล้วหมดเลย
โทรมาสั่งจองไว้ไง มันก็โทรมาสั่งในเพจนี่ไง
มันลงเพจไปก็มาตามเพจ
เขากินทุกวัน
ปกติยายหนูมาหนูเห็นยายขายตั้งช่วงหนูมาเข้าบ้าน แล้วยายตั้งก่อนเวลาเลย
อันนี้ต้อง
ตอนนี้ขายเที่ยงคืนกว่าขึ้นไปแล้ว
5 ทุ่ม เพราะว่าลูกค้ามาหิวใช่ไหม
ไม้ตอนนี้ ขาย5 ทุ่ม จริงจังก็ขาย5 ทุ่มเพราะว่า
ตัวเองจะไม่เหลือให้กินแล้วนะสิ
ก่อทาน4 โมง
ตัวเองจะไม่เหลือให้กินแล้วนะสิ
เหลือกี่ไม้
ขอโทษบอกทาง
เหลืออยู่อ่ะ
5ไม้จะไม่เหลือแล้วสิหมดแล้ว
หมดแล้ว
พี่เข้ามาแล้วหมดเกลี้ยงเลย
แล้วตรงนี้ของ
แบ่งให้น้อง
หมดจริง
ใครอ่ะ
ก็ได้
แบ่งไหมสักคนละ2-3ไม้แล้วแบ่งกันไป
แบ่งให้น้องเขาไปสี่ไม้เฮียสามไม้
ให้น้องไป4ไม้อ่ะให้พี่ก็สั่งให้แบ่งกันไปนี่ก็สั่งไว้
ได้ครับ
8ไม้หมดเกลี้ยงวันเนี้ย
แบ่งให้น้องเขาไปสี่ไม้
ขายดิบขายดี
ตัวเองเอาไป4พี่เขา3แบ่งกันไปเนาะ
เดินไทยขายดิบขายดีมาก
วันนี้หมดเร็วมาก
เนี่ยต้องเพิ่มหมูไปอีก10 กิโล
โอ้เวลาเสียบเนี่ยมันหลับนะ
อันนี้เขาที่3ไม้นี่ไม่เอา
ท้อตอนเสียบ
จะเก็บ
เสียบนี่โอ้โหยากมากทำเองเนี่ย
อีก3 ไม้ของน้องเขา
ครับผม
เหนื่อย
โอเคโอเค
แต่ว่าเร็วหมดแล้วนะวันนี้
หมดเถอะได้ครับหมดที่หมดเร็ว
เชื่อบ่ลูก
ฉันอยากนอนนะแย่อยู่
จริง
เที่ยง
หมดเร็วจนแบบไม่นอนยังไม่ได้นอนเลย
ตี 1:24 นาที
ไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เพราะอะไรให้ตัวไม่วัน
ครับผม
นอนแล้ว เอาน้ำมันเก้าไม้นะก็คือครบ
ไม่อยาก
เก็บไว้เขากัน3 6
ก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดคอมเมนต์
การโทรตามเขามาเอาเลย การ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
โทรตามน้องมันว่า
เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ
หมดแล้วนะจ๊ะให้มาหมู
เป็นกำลังใจให้กับช่อง
ไม่เอาแขวนไว้
กันเองนะครับ กันเองสวัสดีครับผม